ประโยคสุดมหัศจรรย์ เปลี่ยนชีวิตคนรวยนับล้าน ในโลกของความสำเร็จและความมั่งคั่ง มีแนวคิดหรือประโยคสุดมหัศจรรย์ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และวิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง คนรวยจำนวนมาก ยึดหลักการเหล่านี้ในการสร้างความสำเร็จของพวกเขา ไม่เพียงแค่ในด้านการเงิน แต่ยังรวมถึงด้านการพัฒนาตนเอง และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ประโยคเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่เป็นแนวคิดที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริง หนึ่ง เวลาเป็นทรัพย์สินที่สำคัญที่สุด หนึ่งในประโยคที่ทรงพลังที่สุดที่เปลี่ยนชีวิตคนรวยคือ เวลาเป็นทรัพย์สินที่สำคัญที่สุด คนรวยเข้าใจว่า ทรัพย์สินที่แท้จริงไม่ใช่เงินหรือสิ่งของ แต่คือเวลา เพราะเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนมีอย่างเท่าเทียมกัน แต่การใช้เวลานั้นแตกต่างกัน ความสำเร็จและความมั่งคั่งของคนรวย มักเกิดจากการรู้จักจัดการเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่เลือกใช้เวลาในการลงทุนในตัวเอง การพัฒนาทักษะ และการสร้างโอกาสทางการเงิน เวลาคือทรัพยากรที่ไม่มีใครสามารถสร้างเพิ่มได้ แต่สามารถใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นได้ คนรวยมักจะมองเห็นคุณค่าในแต่ละนาทีของวัน และพวกเขาจะหลีกเลี่ยงการใช้เวลาที่ไร้สาระ หรือละเลยเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เช่นเดียวกับการลงทุนที่ต้องการการวางแผน เวลาก็ต้องได้รับการบริหารจัดการให้เหมาะสม การใช้เวลาที่ถูกต้องคือ การเลือกทำในสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตและอนาคต พวกเขามักจะมีการวางแผนชีวิตล่วงหน้าว่าจะใช้เวลาในแต่ละวันเพื่ออะไร และจะทำสิ่งใดที่สามารถนำไปสู่การเพิ่มพูนความมั่งคั่ง และความสำเร็จในระยะยาว ตัวอย่างเช่น นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มักจะเริ่มต้นวันด้วยการวางแผนงาน และจัดลำดับความสำคัญของงานที่มีผลกระทบมากที่สุด แทนที่จะเสียเวลาไปกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ทางธุรกิจ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ จะใช้เวลาในการศึกษาและวิเคราะห์ตลาด เพื่อลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาว แทนที่จะเสี่ยงลงทุนตามกระแส ที่ไร้หลักการ สอง อย่าทำงานเพื่อเงิน ให้เงินทำงานเพื่อคุณ นี่เป็นอีกประโยคที่คนรวยส่วนใหญ่ยึดมั่น การทำงานเพื่อเงินเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำตลอดชีวิต แต่คนรวยรู้ดีว่าการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงได้ พวกเขาจึงใช้เงินให้ทำงานแทน ผ่านการลงทุน การใช้ประโยชน์จากเงินที่หามาได้เพื่อสร้างรายได้แบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจอื่น ๆ ที่ทำให้เงินทำงานแทนพวกเขา คนรวยไม่เพียงแค่ทำงานแลกเงินเท่านั้น แต่พวกเขายังรู้จักวิธีการใช้เงินให้เกิดประโยชน์ และสร้างรายได้เพิ่มเติม คนรวยเข้าใจหลักการของเงินทำงานแทน ซึ่งหมายถึงการหาวิธีใช้เงินที่หามาได้ในการสร้างรายได้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนในสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไป การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนเป็นประจำ หรือการใช้เงินเพื่อลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้แบบไม่ต้องทำงาน เช่น อสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนในหุ้นปันผล แนวคิดนี้ทำให้พวกเขาไม่ต้องพึ่งพาการทำงานหนักไปตลอดชีวิต แต่สามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ ตัวอย่างเช่น เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มักจะลงทุนในอาคารหรือที่ดิน ซึ่งนอกจากจะเพิ่มมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ยังให้ผลตอบแทนในรูปของค่าเช่า หรือรายได้จากการขายอีกด้วย สาม ความรู้คือพลังที่แท้จริง ความรู้ เป็นสิ่งที่คนรวยให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะพวกเขารู้ว่าเมื่อมีความรู้ที่ถูกต้อง พวกเขาสามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง และนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นหนึ่งในกุญแจสู่ความมั่งคั่ง คนรวยไม่หยุดที่จะหาความรู้ใหม่ๆ พวกเขาอ่านหนังสือ เข้าร่วมการสัมมนา หรือทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของตน การพัฒนาตนเองผ่านการศึกษาและการหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ทำให้คนรวยมีความสามารถในการวางแผน และตัดสินใจได้ดีกว่า นอกจากนี้ พวกเขายังรู้จักการเรียนรู้จากความล้มเหลว และความผิดพลาด ซึ่งทำให้พวกเขาเติบโตและมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ความรู้นั้นไม่เพียงแค่ทำให้พวกเขามีโอกาสที่ดีกว่า แต่ยังทำให้พวกเขาสามารถแก้ไขปัญหา และอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ความล้มเหลวคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จ คนรวยมองความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และเติบโตจากมัน ทุกครั้งที่พวกเขาล้มเหลว พวกเขาจะใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นโอกาส ในการเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง คนรวยรู้ดีว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงก้าวหนึ่งในเส้นทางสู่ความสำเร็จ การยอมรับและเรียนรู้จากความล้มเหลว เป็นคุณสมบัติสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจหรือในชีวิตส่วนตัว การที่คนรวยสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้รวดเร็วและยังคงเดินหน้าต่อ ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ความล้มเหลวสอนให้พวกเขารู้ว่า ต้องทำอย่างไรให้ดีกว่าเดิม และทำให้พวกเขาไม่กลัวการเสี่ยงเมื่อมีโอกาสที่ดี ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสัน เคยล้มเหลวในการทดลองสร้างหลอดไฟมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จ เขาไม่มองว่าการทดลองที่ล้มเหลวเป็นความผิดพลาด แต่เห็นว่าเป็นวิธีที่ทำให้เขารู้ว่า อะไรไม่ใช่คำตอบซึ่งทำให้เขาก้าวสู่ความสำเร็จในที่สุด ห้า การสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ สำคัญกว่าการทำงานคนเดียว เครือข่ายหรือการสร้างสัมพันธ์กับผู้คน เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนรวยประสบความสำเร็จ พวกเขารู้ว่าโลกแห่งธุรกิจและการลงทุน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานคนเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนความรู้ ประโยคนี้เน้นให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เกิดจากการรู้จักสร้างเครือข่ายของบุคคล ที่มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายด้าน การสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ เป็นการเปิดโอกาสให้คนรวยเข้าถึงทรัพยากร และความรู้ที่พวกเขาอาจไม่มี ได้ การรู้จักคนที่มีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป สามารถช่วยเติมเต็มสิ่งที่เราขาดได้ การทำงานร่วมกับคนอื่น ทำให้สามารถแบ่งเบาภาระ และช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ รวมถึงโอกาสทางธุรกิจที่ดีขึ้นด้วย ดังนั้น การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน หรือคนที่ประสบความสำเร็จในด้านที่เราสนใจ จะช่วยเปิดทางให้เราเข้าสู่โลกแห่งโอกาสที่กว้างขวางยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ มักจะให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายกับนักธุรกิจ และนักลงทุนคนอื่นๆ เพราะเขาเชื่อว่าความร่วมมือกับคนที่มีความรู้ในหลากหลายสาขา จะช่วยให้เขาสามารถทำการตัดสินใจที่ดีขึ้นในการลงทุน หก ความสำเร็จเริ่มต้นจากการก้าวเล็กๆ อีกประโยคที่คนรวยยึดถือคือ ความสำเร็จเริ่มต้นจากการก้าวเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในธุรกิจ การเงิน หรือการพัฒนาตนเอง ทุกสิ่งเริ่มต้นจากการลงมือทำ และการพยายามอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่เมื่อสะสมมากขึ้น ก็สามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด คนรวยรู้ว่าการลงมือทำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายเล็กๆ หรือการทำอะไรเล็กน้อยทุกวัน พวกเขาไม่รอให้โอกาสใหญ่เข้ามาหา แต่จะเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้ในทันที และค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เช่น การลงทุนเพียงเล็กน้อยในตอนแรก และค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อมีความรู้และประสบการณ์มากขึ้น หรือการเริ่มต้นธุรกิจจากสิ่งที่ชื่นชอบ และมีความสามารถ แล้วขยายออกไปเมื่อมีทรัพยากรและโอกาสมากขึ้น การก้าวไปทีละขั้นอย่างมั่นคงทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับความท้าทาย และอุปสรรคได้ดีกว่า ตัวอย่างเช่น เจฟ เบโซส เริ่มต้น อเมซอน จากการขายหนังสือออนไลน์เพียงอย่างเดียว ก่อนที่จะขยายธุรกิจออกไปสู่การขายสินค้าหลากหลายประเภท และกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ริชาร์ด แบรนสัน เริ่มต้นธุรกิจด้วยการก่อตั้ง Virgin Records ซึ่งเป็นค่ายเพลงเล็กๆ แต่เขาใช้โอกาสเล็กน้อย ที่มีในการขยายเครือข่ายธุรกิจไปสู่การบิน สื่อสาร และอื่นๆ จนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจหลายสาขา ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ประโยคสุดมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนชีวิตคนรวยนับล้านนั้น ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดสวยหรู แต่เป็นหลักการที่ทรงพลัง และถูกนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันของพวกเขา สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ การนำแนวคิดเหล่านี้มาใช้ในทุกช่วงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการให้คุณค่าแก่เวลา การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ การมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน หรือการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ แนวคิดเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ